ว่านเสน่ห์จันทน์ขาว ว่านเสน่ห์จันทน์ขาว ต้นไม้มงคล เสริมเสน่ห์พร้อมคาถาบูชา สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่าน วันนี้ Chayjula Channel จะพาทุกท่านมาทำความรู้จักกับอีกหนึ่งสุดยอดพันไม้มงคลกันอีกนะคะ นั่นก็คือว่านเสน่ห์จันทน์ขาว ไม้ประดับที่เป็นต้นไม้มงคล พร้อมคาถาบูชาเสริมสิริมงคลด้านความรักและคู่ครอง เมตตามหานิยม อีกทั้งยังให้โชคให้ลาภ และหากมีกิจการร้านค้าปลูกไว้ จะค้าขายร่ำรวย บ้านไหนอยากจัดสวนสวยๆ ภายในรั้วบ้าน และอยากจะมีต้นไม้มงคลที่ช่วยเสริมเสน่ห์ ว่านเสน่ห์จันทน์ขาว คือ ต้นไม้มงคลที่หลายคนเชื่อว่าหากปลูกไว้ในบ้านจะทำให้เจอคู่ครอง และเพิ่มความนิยมชมชอบ โดยเฉพาะบ้านที่มีหญิงสาวโสด วันนี้ Chayjula Channel จึงมีข้อมูลน่ารู้เกี่ยวกับว่านเสน่ห์จันทน์ขาวมาฝากกันค่ะ ว่านเสน่ห์จันทน์ขาว เป็นว่านที่มีหัวอยู่ใต้ดิน โดยมีลำต้นโผล่ขึ้นมา และมีกาบใบห่อหุ้มลำต้นไว้ ลักษณะคล้ายกับต้นบอน ลักษณะใบคล้ายใบโพธิ์ ปลายใบเรียวแหลม โคนใบเว้าเข้าหาก้าน ใบสีเขียว และมีเส้นกลางใบสีอ่อน มีดอกสีขาวอมเขียว ออกดอกเป็นกลุ่ม ทุกส่วนของว่านเสน่ห์จันทน์ขาว มีกลิ่นหอมฟุ้ง คาถาบูชาว่านเสน่ห์จันทน์ขาว เชื่อกันว่าว่านเสน่ห์จันทน์ขาว สามารถนำมาใช้แกะสลักเป็นพระพุทธรูป หรือนางกวัก เพื่อเสริมสิริมงคล โดยระหว่างแกะสลักให้ท่องบริกรรมคาถานะโมพุทธายะไปเรื่อยๆจนกว่าจะเสร็จ จากนั้นใส่น้ำมันจันทร์ลงไป ระหว่างใส่ให้ท่องบริกรรมคาถาไปด้วย แล้วเอาขันน้ำมันไปตั้งไฟ ท่องอิติปิโสให้ได้หนึ่งร้อยจบ สลับกับนะโมพุทธายะหนึ่งร้อยจบจนกว่าน้ำมันจะเดือด ก่อนที่จะนำเอาว่านที่แกะสลักแล้ว เวียนทางขวาสามรอบ แล้วนำไปบูชา เพื่อเสริมเสน่ห์ให้คนรักคนหลง วิธีการปลูกว่านเสน่ห์จันทน์ขาว ว่านเสน่ห์จันทน์ขาว สามารถขยายพันธุ์ได้โดยการแตกหน่อ สามารถแยกหน่อที่สมบูรณ์มาลงกระถางเพื่อขยายพันธุ์ได้ และนำไปปลูกในกระถาง ใช้ปุ๋ยใบก้ามปู ผสมดินกับขี้วัวเล็กน้อย จากนั้นผสมน้ำหัวเชื้อจุลินทรีย์ อี เอ็ม แล้วหมักไว้ประมาณ สิบ วันใช้กระถางขนาด แปด นิ้วในการปลูก โดยแยกหน่อที่แข็งแรงลงมาปลูก นำกระถางปลูกไปวางไว้บริเวณที่มีความชื้นสูง แต่ถ่ายเทได้ดี ไม่ควรโดนแดด วิธีการดูแลรักษาว่านเสน่ห์จันทน์ขาว ความต้องการดิน เสน่ห์จันทน์ขาวชอบดินทราย หรือดินที่มีการระบายน้ำได้ดี ความต้องการปุ๋ย เสน่ห์จันทน์ขาว ใช้ปุ๋ยใบก้ามปู ขี้วัวและหัวเชื้อจุลินทรีย์ อี เอ็ม ความต้องการน้ำ เสน่ห์จันทน์ขาว ชอบน้ำมาก แต่ไม่ชอบให้น้ำขัง ควรรดน้ำทุกวัน หากเป็นฤดูแล้ง ให้รดน้ำเช้าเย็น แต่ต้องไม่ปล่อยให้น้ำขัง ความต้องการแสง เสน่ห์จันทน์ขาว ไม่ชอบแสงแดดจัด จึงควรปลูกไว้ในที่มีแสงแดดรำไร สรรพคุณเสน่ห์จันทน์ขาว ทุกส่วนของว่านเสน่ห์จันทน์ขาวมีสารพิษ ใช้เป็นยาพิษเบื่อปลา หากรับประทานจะทำให้ปวดศีรษะ คลื่นไส้อาเจียน โดยทั่วไปจะใช้เฉพาะเป็นยาภายนอก ใช้ทารักษาแผลเปื่อย แผลติดเชื้อ หรือมีน้ำหนอง ประโยชน์ของว่านเสน่ห์จันทน์ขาว สำหรับว่านเสน่ห์จันทน์ขาว เชื่อกันว่าหากปลูกไว้ในบ้าน จะช่วยเสริมเสน่ห์ให้ผู้ปลูกมีคนรักคนหลง เพื่อนบ้านรักใคร่ คนโสดจะได้คู่ครอง เมตตามหานิยม อีกทั้งยังให้โชคให้ลาภ และเสริมสิริมงคล หากมีกิจการร้านค้าปลูกไว้ จะค้าขายร่ำรวย นิยมปลูกเป็นไม้ดอกไม้ประดับ ให้ความสวยงาม และส่งกลิ่นหอม เกจิอาจารย์ มักใช้ว่านเสน่ห์จันทน์ขาวทุกส่วน ทำหรือใช้เป็นส่วนผสมของพระเครื่อง และวัตถุมงคลต่างๆ เพื่อให้เกิดความขลังในด้านเมตตามหานิยม คาถากำกับในการปลูกว่านมงคล เป็นคาถาที่ใช้ท่องกำกับในตอนปลูกว่าน หรือตอนรดน้ำว่าน โดยแบ่งคาถาออกเป็นสี่ด้าน สี่ประเภท ซึ่งแล้วแต่ความเชื่อหรือความต้องการของผู้ปลูก ทางช่อง Chayjula Channel จะลงแนบคาถาทั้งสี่ด้านไว้ใต้คลิปนี้ ท่านผู้ชมสามารถกดเลื่อนดูได้ตามความต้องการ แล้วแต่ความเชื่อนะคะ และที่สำคัญอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆ ดีๆ มีสาระจากช่องของเรานะคะ ขอบพระคุณค่ะ